มึงฮากูเฮ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมึงฮากูเฮ
รายการที่จะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องราวสนุกสนานเฮฮาจากผู้ชมทางบ้านค่ะ
ค่ะ ก็กลับเข้ามาอีกครั้งนะคะในวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะเรื่องแรกที่เราจะมาเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือเรื่องนี้นะคะถูกส่งมาจากคุณออยค่ะ สาวกรุงเทพมหานครนะคะ คุณออยเขาเล่าว่าเป็นเรื่องของเพื่อนสาวของเขาอีกทีหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อออยนะคะ ฉันมีเรื่องหนึ่งที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องของเพื่อนของฉันค่ะ เพื่อนที่ฉันคนนี้เนี่ยเป็นคนที่หน้าตาดี หุ่นดี เรียกได้ว่าเป็น perfect girl ค่ะ ไม่ว่าใครจะมองมาเนี่ยก็ต่างคิดว่าเธอเนี่ยเป็นนางแบบมืออาชีพ
โอ
แต่จุดเดียวที่เป็นจุดบกพร่องของเธอนะคะ
้
แล้วก็ทำให้เธอเนี่ยไม่มีความมั่นใจเลย ก็คืออกไข่ดาวของเธอนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าแบนเหมือนจอ แอล ซี ดี เลยล่ะค่ะ
โอ้น่าสงสารนะคะ
แต่แต่เธอนะคะก็หาวิธีเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองนะคะ โดยการเป่าลูกโป่งค่ะ เป่าลูกโป่งขนาดพอกำลังพอดีนะคะ แล้วก็เสริมเข้าไปในยกทรงของเธอค่ะ เธอทำแบบนี้เรื่อยมานะคะ จนเมื่อเธอแต่งงานเนี่ย ตอนที่เธอกำลังจะไปฮันนีมูนกับสามีนะคะ ก็มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นค่ะ ในขณะที่อยู่สนามบินนะคะ เหตุการณ์ก็เหมือนจะปกติทั่วไปค่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ตรวจร่างกายก็ผ่านปกติค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่เมื่อจนกระทั่งขึ้นเครื่องบินนะคะ เมื่อเครื่องบินเนี่ยลอยสู่ชั้นบรรยากาศ เพื่อนสาวของฉันนะคะ ในขณะที่กำลังจะพักสายตาเนี่ย จู่ๆก็มีเสียงลมประหลาดค่ะ
อุ๊ย อุ๊ย
แบบนี้เลยค่ะ
เสียงอะไรนะคะ
นั่นสิคะ เพื่อนสาวของฉันนะคะ ก็รู้สึกตกใจมากๆค่ะ ได้แต่สะกิดสามีนะคะ แล้วก็บอกว่าตัวเอง ตัวเอง ตัวเองดูสิ เขาเป็นอะไรก็ไม่รู้ ดูหน้าอกฉันสิ ดูหน้าอกฉัน สามีเห็นดังนั้นนะคะ ก็ตกใจมากเลยค่ะ เลยได้แต่พูดว่า ฮะ นี่มันอะไรอะ นี่มันอะไร ทำไม ทำไมจากคัพบี เป็นคัพซี เป็นคัพดี แล้วมัน แล้วมันทำไมใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ล่ะ ทำไงดี ทำไงดี ทันใดนั้นนะคะ เขาได้แต่คิดอยู่นั้นค่ะว่าเขาจะทำยังไงดีค่ะ เขาเลยใช้เล็บของตัวเองค่ะ จิกไปที่หน้าอกของภรรยาเขาค่ะ และก็มีเสียงดังเกิดขึ้น ปัง
ปังอ๋อ
ตอนนั้นนะคะผู้โดยสารทุกคนเนี่ยต่างอยู่ในความตกใจมากเลยค่ะ
<laughs> ไม่ตายแล้ว
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ สามีของเพื่อนฉันเนี่ยก็ได้แต่เล่าความจริงให้แอร์โฮสเตสฟังค่ะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นไม่นานนะคะ ก็มีเสียงประกาศจากกัปตันค่ะ ประกาศให้กับผู้โดยสารทุกคนได้ทราบว่า ผู้โดยสารทุกท่านกรุณาอยู่ในความสงบ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมิได้เกิดจากความผิดปกติของเครื่องบิน หรือมีเหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นแต่อย่างใด เพียงแต่ว่ามีผู้โดยสารหนึ่งคนนำลูกโป่งขึ้นมาบนเครื่องบิน แล้วลูกโป่งนั้นเกิดแตกครับ <laughs>
โอ๊ย
พอฟังดังนั้นนะคะ พอกัปตันพูดดังนั้นเนี่ยผู้โดยสารทุกคนก็ต่างหัวเราะลั่นเลยล่ะค่ะ
อ๋อ <laughs> โอ๊ยเป็นอะไรที่น่าอับอายนะคะ
ถูกต้องค่ะทำลงไปได้นะคะเนี่ย
ใช่ค่ะบนเครื่องบินด้วย
อาจจะเป็นเพราะชั้นบรรยากาศด้วยหรือเปล่าคะทำให้ลูกโป่งเนี่ยขยายตัวขึ้นได้ขนาดนั้นเนี่ย
อืมคิดว่าอย่างนั้นค่ะ
อืม <chuckles> แล้วเรื่องต่อมาล่ะคะ
เรื่องต่อมานะคะ เรื่องนี้มาจากคุณแมนหนุ่มห้วยขวาง เขาเล่าว่าในขณะที่ผมนอนดูทีวีอยู่ที่บ้าน จู่ๆก็มีเสียงเรียกเข้าโทรศัพท์จากน้องของผม เออว่า นี่กูเอง ตอนนี้กูอยู่สถานีตำรวจรีบมาจัดการหน่อย ได้ยินดังนั้นผมก็เลยตกใจมาก รีบถามน้องกลับไป นี่มึงไปตีใครมาอีกแล้วล่ะสิ เออหนวกหูน่ารีบมาสักที ด้วยความที่เราเกิดหัวปีท้ายปี บทสนทนาระหว่างผมกับน้องเลยดูเหมือนเพื่อนคุยกันมากกว่า หลังจากนั้นผมก็รีบออกจากบ้าน โบกแท็กซี่และรีบตรงไปที่สถานีตำรวจ ในขณะที่อยู่บนแท็กซี่ ผมก็โทรหาน้องถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น น้องผมก็เล่าว่า ก็ตอนที่กูกำลังเดินไปซื้อของที่เซเว่นอีเลฟเว่นน่ะ ระหว่างทางที่กูกำลังเดิน มีผู้หญิงเดินอยู่ข้างหน้ากู ผู้หญิงคนนั้นทำท่าแปลกๆ เขามองซ้ายมองขวา แล้วเหลตามองมาข้างหลัง
อืม
เหมือนระแวงอะไรสักอย่าง หลังจากนั้นไม่นาน จู่ๆเธอก็วิ่ง กูก็ทำอะไรไม่ถูก กูก็เลยวิ่งตามนะสิ พอกูวิ่งตามไปเรื่อยๆ ตอนที่กูวิ่งจะทันผู้หญิงคนนั้นนะ เธอก็หันมาแล้วก็กรี๊ดใส่กู อ้า กูก็ทำตัวไม่ถูก ไม่รู้จะทำยังไง พอตำรวจมาเขาก็พากูมาที่เนี่ย เมื่อผมเดินทางมาที่สถานีตำรวจ ผมก็ได้แต่หัวเราะเสียงดัง ด้วยเรื่องที่น้องเล่าให้ฟังไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย
นั่นสิคะไม่สมเหตุสมผลเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เอ่อน้องผมก็พูดว่า พอได้แล้วนะรีบๆจัดการสักที แต่ถึงอย่างนั้นผมก็รู้สึกตลกอยู่ดี คุณตำรวจเลยเข้ามาพูดกับผมว่า นี่คุณทำอะไรของคุณน่ะ คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่น้องชายคุณทำอ่ะมันคือการคุกคาม ถ้าผมไปไม่ทันแล้วเรื่องเกิดใหญ่โตขึ้นมาจะทำยังไง ผมพยายามสงบสติอารมณ์ตัวเองและบอกคุณตำรวจว่า <coughs> ขอโทษนะครับ คนนี้เป็นน้องสาวของผมครับ
อะไรนะคะ น้องสาวเหรอ
เป็นน้องสาวค่ะใช่ค่ะเรื่องพลิกมาก
ฉันฟังครั้งแรกนะคะ คิดว่าเป็นน้องชายซะอีก เห็นว่าชอบตบชอบตีชอบต่อย
ใช่ค่ะ
พีคมากจริงๆค่ะ
อืม
คุณคิดว่ายังไงคะ ระหว่างสองเรื่องนี้ เรื่องไหนเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ได้รางวัลมากกว่ากันคะ
ฉันคิดว่าเอ่อเรื่องแรกค่ะฉันชอบเรื่องแรกมากกว่า
อืม คิดเหมือนดิฉันเลยค่ะ ฉันว่าเรื่องแรกเนี่ยเอาไปเลยค่ะ
ใช่ไหมคะ
หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาท
เรื่องนี้นะคะ ฉันให้ค่าลูกโป่งแตกแล้วกันค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตลกด้วย
ส่วนเรื่องที่สองเนี่ยก็ตลกเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ห้าร้อย ดีกว่านะคะ น่าจะพอเหมาะกับเรื่องนี้พอดีเลย
ใช่ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมคุณผู้ฟังล่ะคะ คิดเห็นกันยังไงบ้าง ถ้าคิดเห็นยังไงนะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ
ส่งเรื่องราวของคุณมาได้ที่ Ckstudio หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ
เรื่องที่สนุกมากที่สุดนะคะ และถูกเลือกเนี่ย จะได้รับเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทค่ะ ส่วนรางวัลที่สองนะคะ จะได้รับเงินรางวัล ห้าร้อย บาทค่ะ และวันนี้นะคะ มึงฮากูเฮต้องขอลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย